นะอาจจะซอยจียานะ
ตัวหนังสือสีแดงอ่านว่าอะไรคะ คนถามค่ะ
행복했어요 พอพอเนาะ
เกรซครับมองกล้องกลางครับกลางบน
กลางบนเกณฑ์มองไม่เห็นเลยเพราะว่าไฟมันย้อนมากเลยอะ โอเคกล้องภาพนิ่งเนาะ
จ้า จ้าก่อนจ้า
โอเค
ในฐานะ brand ambassador
มาแล้วคำถาม
เป็นไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นการรวม Ambassador ที่แบบว่าค่อนข้างยิ่งใหญ่นะคะ วันนี้BeloteroRevive ก็จัดงานอย่างยิ่งใหญ่เลย ก็มีเกรซมีฟิล์ม แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมี brand am จากเกาหลีนะคะ เป็น brand am ของเอเชีย คือ คุณคิมเฮโยซุนนั่นเองนะคะ
คิมโซฮยอน
คิมโซฮยอน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตัดใหม่นะคะ 5 4 3 อ่ะทุกคนเริ่มใหม่นะคะ คิมโซฮยุนย่า อ่ะโอเค วันนี้นะคะก็ดีใจค่ะ เพราะว่า BeloteroRevive นะคะจัดงานยิ่งใหญ่นะคะ เปิดตัว Ambassador นะคะ ครบทั้ง 3 คนเลยก็คือมีเกรซ มีฟิล์ม แล้วก็มีคิมโซฮยอนด้วยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เจอเขาเมื่อกี้เขาน่ารักมากเลย แล้วก็ผิวดีมากๆ เพราะว่าพวกเราฉีด Revive กัน
อย่างตัวเราเป็นคนให้ความสำคัญกับเรื่องความออร่าความอะไรกับตัวผิวตัวเองขนาดไหนอะ
ค่ะ ให้ความสำคัญอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเกรซจะทำงานทุกวันนะคะ แล้วก็คนจะชอบถามว่าใช้อะไรอะไรยังไง คือเราก็บำรุงสกินแคร์อะไรปกติค่ะ แต่ว่าเราต้องมีเคล็ดลับที่มันมากกว่านั้นเป็นพิเศษ เพราะว่าผิวเราต้องพร้อมใช้ตลอดเวลา คือสโลแกนของเขาคือผิวพร้อมใช้ เพราะว่าไม่ว่าจะงานไหนอะไรก็ตามจะงานด่วนเข้ามาจะงานดึกจะงานเช้าพักผ่อนน้อยยังไง เราต้องมีตัวช่วยที่ดีที่สุดที่ทำให้ผิวของเราพร้อมใช้ในทุกสถานการณ์ค่ะ
อย่างเรามีวิธีในการที่จะเลือกใช้ไหมคะเพราะว่าโอเคมันก็มีอาจจะมีอะไรเยอะในตลาดเนาะแต่ว่าอันไหนที่
ใช่
เรา
รู้สึก
ค่ะ
ต้องเลือกยังไงบ้าง
ว่าอันไหนจะมั่นใจการันตีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับเกรซนะคะก็คงมองในเรื่องของสารสกัด แล้วก็มองในเรื่องของแบรนด์ แล้วก็ อะไรต่างๆที่มันเป็นมวลรวมอะนะคะ เพราะอย่างการศึกษาว่าจะใช้อะไรสักอย่างหนึ่งเกรซว่าปัจจุบันเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยมีความรู้ค่อนข้างมากขึ้น รู้เรื่องสารสกัดรู้เรื่องอะไรมากขึ้นดังนั้นนะคะ เราจะเลือกผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากแล้ว เพราะว่าเราคุ้นชินกับชื่อสารสกัด แล้วก็รวมถึงเรื่องของแบรนด์หรือกลไกต่างๆ ในการทำงานของผิวหน้าชั้นของผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวเกรซเองก็มีโอกาส ได้เรียนตรงนี้มาพอสมควรเหมือนกันใช่ค่ะ ใช่ ทางการมากๆเลย ตรงนี้เมาส์กันเสียงดังมากสุดๆ
อยากให้ฝาก
อาฝากก่อนหลายคนที่อยากสนใจบ้าง
หน่อยสำหรับคนที่อยากจะสนใจอะไรอย่าง
อยากสวยเหมือนเรา
อยากสวยแบบ
เออต้องทำยังไง
โอเค
เกรซผิวหน้าเป็นแก้วครับ
ว้าว สำหรับใครนะคะที่อยากจะมีผิวสวยใส มีผิวพร้อมใช้นะคะ แล้วก็มีผิวแบบ glass skin โดยที่มีสุขภาพที่ดีนะคะ จากภายในเลยนะคะ ก็มาลอง revive กันนะคะ BeloteroRevive นะคะ รับรองว่าจะไม่ผิดหวังเหมือนเกรซเลย คือเรียกได้ว่าตัวเองอ่ะขาดไม่ได้เลย เพราะว่าเราทำงานทุกวันแต่งหน้าทุกวันเราจำเป็นต้องมีผิวพร้อมใช้ในทุกๆวันที่ดีที่สุดค่ะก็มาได้นะคุณอาจจะสวยกว่าเกรซอีกนะคะ
อืม เอออ่ะเกสเข้าเรื่องเลยเนาะ
ค่ะ
จะถามเรื่องปัญหาเรื่อง
เพลงดราม่าตอนนี้เกิดขึ้นมาได้มีโอกาสแจง
ชื่อเพลงที่มีก่อนหน้านี้
อ๋อค่ะ
นิดนึงว่ายังไง
ก็ จากที่มีดราม่าที่ผ่านมานะคะ ก็ยังไม่มีโอกาสได้มาชี้แจงอย่างเป็นทางการ คือมันเป็นเรื่องเพลง บาย พอลา นะคะ ซึ่งคอนเซ็ปต์ของเกรซนะคะ ในเพลงแต่ละเพลงที่ผ่านมา เกรซจะมีการเล่นคำอยู่แล้ว ตั้งแต่ heart rate ก็เล่นมาจาก heart rate คือการออกกำลังกาย แล้วก็เป็นอะไรที่มันเป็นตัวเอง แล้วก็เพลงถัดมาก็คือกรดไหลย้อนก็มาจากกรดไหลย้อนนึกออกปะคะมันก็เป็นเรื่องโรคเราก็เลยเดินสายทางนี้เลยแล้วกัน ก็เลยเป็นเพลง บาย พอลา แล้วก็คล้องกับความว่าไบโพล่านั่นเอง ซึ่งตรงนี้ค่ะก็มีคนบางกลุ่มก็เข้าใจแล้วค่ะว่ามันจะมีคนบางกลุ่มที่sensitive ที่เขามีปัญหาตรงนี้จริงๆ เขาก็มองว่าเกรซไปตั้งชื่อล้อเลียน แต่ว่ามันไม่ใช่ คือความจริงแล้วเนี่ยคำว่าไบโพล่าเนี่ยตรงนี้เราไม่ได้ตั้งใจจะมา เหยียดหรือว่าบูลลี่หรือว่าล้ออะไรตรงนี้เลยอะค่ะเพียงแต่ว่าเพลงอะค่ะมันเดินทางของมันเพียงแค่ 3 นาที แล้ว challenge ต่างๆเนี่ยมันก็มีเวลาเพียงแค่ 15 ถึง 30 วินาที แล้วตัวเกรซเองก็เป็นนักร้องไม่ได้มีโอกาสมา educate คนมากพอเกรซก็ขอใช้โอกาสนี้ในการ educate เลยแล้วกัน เพราะว่าบางคนเนี่ยยังไม่เข้าใจว่าโรคไบโพล่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่การที่อยู่ดีๆเราหัวเราะแล้วร้องไห้ หัวเราะร้องไห้สลับกันในทันทีอันนั้นอะไม่ใช่คำว่าไบโพล่าเนี่ยมันมี 2 อาการ อาการแรกเลยก็คือการ mania มีความมั่นใจสูง มีความสุขผิดปกติ มีความร่าเริงหัวเราะตลอดเวลา กับอีกอย่างหนึ่งก็คือ depress ก็คือโรคอาการของมีอาการซึมเศร้าไปทางซึมเศร้า ไม่มีความมั่นใจเก็บตัว มีความโศกเศร้าผิดปกติ ซึ่งสองอย่างนี้ค่ะ มันจะมี lead time ของมัน มันไม่ใช่เป็นการเป็นแล้วสลับเป็นไปมาภายใน 5 นาทีอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ มันจะเป็นช่วงที่เขาเป็นช่วงๆ 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วแต่ระยะเวลาของอาการแล้วก็ความหนักหนาของแต่ละคน ซึ่งแต่ละคนตรงนี้ค่ะก็ไม่เท่ากัน ซึ่งปัจจุบันแล้วเนี่ยก็มีการรักษา มีผู้ป่วยที่ค่อนข้างหายแล้วเยอะเหมือนกันค่ะ มันก็เหมือนคล้ายๆกับโรคซึมเศร้าที่ต้องการกำลังใจแล้วก็ความเข้าใจจากคนรอบข้าง ดังนั้นนะคะเกรซก็เลยอยากจะให้ตรงนี้อยากให้ทุกคนแบบอยากจะมา raise awareness เรื่องนี้เหมือนกัน เพราะว่าก่อนที่เกรซจะมาทำเพลงอะค่ะเกรซก็ได้มีความเข้าใจ เพียงแต่ว่าเราใน part ของการเป็นนักร้องอะค่ะเราก็ไม่อาจที่จะสามารถที่จะไปนั่งอธิบายให้ทุกคนแบบเข้าใจได้โอกาสนี้ก็เลยถือว่าเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ raise awareness เรื่องนี้ไปด้วยในตัวเลยก็แล้วกัน
จริงเราตกใจไหมอยู่มีกระแสนี้ขึ้นมา
ตกใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าจริงๆเพลงอะค่ะมันเป็นเพลงที่ให้กำลังใจด้วยซ้ำสำหรับคนที่ suffer อยู่ใน toxic relationship ที่แบบว่า เวลาที่เขามาค่ะ เวลาที่เขาทักมาหรือเขาอยู่กับเรา เรามีความสุข แต่เวลาที่เขาไม่อยู่หรือว่าเขาหายไปเรามีความทุกข์ มันก็เลยเป็นการเปรียบเทียบความรักในสองแง่ว่า ถ้าเราคบกับใครสักคนหนึ่งแล้วเขาสามารถทำให้เราสุขสุดๆ แต่ทุกข์สุดๆได้ในขณะเดียวกัน นั่นมันเป็นความรักที่มันถือว่าเป็น toxic relationship เพราะว่าความรักที่เวลาที่เราขาดเขาไม่ได้เนี่ยมันเหมือนสารเสพติด ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น เราต่างคนต่างควรที่จะมี healthy relationship เนอะในการทำงานในการใช้ชีวิตเพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายต่างๆของตัวเองอะค่ะ ความรักเนี่ยถ้ามีแล้วดีก็ดี ถ้าไม่มีก็ต้องขอบาย พอแล้วก็ต้องขอลา เป็นอะไรประมาณนี้ใช่ค่ะ
เราได้เห็นคอมเมนต์ต่างๆพวกนี้ไหม
เห็นนะคะ ก็มีโอกาสได้เห็นคือเกรซอะไม่ได้เล่น Twitter เป็นหลัก แต่ว่าก็มีโอกาสได้เห็นค่ะ แล้วก็ทางค่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญในเรื่องตรงนี้มากๆ ก็เลยเปลี่ยนชื่อ บาย พอลา แล้ววงเล็บ บาย พอลา เนี่ยก็เปลี่ยนออกเปลี่ยนเหลือแค่คำว่า บาย พอลา ค่ะแล้ว
มีคำไหนที่แบบว่ารู้สึกแบบอู้ มันแรงไปนะสำหรับ
สำหรับเกรซเนี่ยเกรซรู้สึกว่าเกรซไม่อยากให้หลายๆคนที่ตัดสินนะคะคิดไปเอง เพราะว่าเกรซอะยังไม่มีโอกาสได้มาบอก แล้วก็เรายังไม่ได้มีการ PR อะไรเลยเพลงมันเพิ่งเริ่มปล่อยเลยอะแล้วมันก็เจอดราม่าตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือยังไม่ทันได้เกิดก็โดนคุมกำเนิดซะแล้ว
ไม่แต่เราก็คือมีการปรับเปลี่ยนเพื่อ
ก็ มีค่ะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อโอเคตัดคำว่า
เบรกดราม่าไป
bipolar ออก แล้วก็ในเรื่อง challenge อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราจะสื่อสารเนี่ยก็ระวังมากขึ้น ก็เรียกได้ว่าตัดออกเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ได้มี challenge อะไรที่แบบว่าที่จะทำให้หลายๆคนเข้าใจว่าเป็นการอธิบายหรือการให้ข้อมูลความหมายแบบผิดๆอะไรประมาณนั้น
แล้วอย่างนี้มันมีผลกระทบกับเพลงเรายังไงบ้างไหมคะพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมา
เอาจริงๆไหมกระทบเต็มๆเลยอะคือไม่ได้โปรโมทประมาณ2อาทิตย์เลยอะค่ะ ที่แบบที่หายไปอะค่ะ แต่ก็คือเกรซถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจ แต่ก็เข้าใจในบริบท เพราะว่าเราจะมาบอกว่าเป็นคนกลุ่มเล็กก็ไม่ได้หรอก เพราะเขาก็คือคนกลุ่มหนึ่งในสังคมเหมือนกัน ที่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง sensitive เราก็แคร์ค่ะ ถึงแม้จะเป็นคนกลุ่มเล็กกลุ่มเล็กๆอะแต่ว่าเราก็แคร์มีหลายคนมากๆเลยค่ะที่รู้สึกว่าทำไมต้องเปลี่ยนชื่อด้วย มันก็เป็นกิมมิคเป็นการเล่นคำเขาก็มองเป็นเรื่องบวก ก็มีเช่นเดียวกันตรงนั้นก็ขอขอบคุณเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าสำหรับใครบางคนที่ยังรู้สึกว่ามันยังเป็น toxic รู้สึกว่าที่ผ่านมามันแย่ คือเกรซอะมอบดอกไม้ให้คุณ แต่คุณอย่ามองเป็นมีดได้ไหม เพราะเราไม่ได้รู้สึกเราไม่ได้เรียกได้ว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะไปทำร้ายแบบนั้นนะคะ เพลงมันให้กำลังใจด้วยซ้ำให้บายให้พอให้ลาก่อนประมาณนี้
แสดงว่าเกรซเองก็เสียใจ ที่อาจจะมีคนอาจจะไปแปลเจตนาของเราผิดอะไรแบบนี้
ใช่ อันนี้เกว่าเป็นสิ่งสำคัญที่โลกโซเชียลควรที่จะให้โอกาสตัวเราในการที่จะบอกจะพูดอะไรก่อนที่จะตัดสินใจอะไรใดๆออกไปอะค่ะ แต่เกรซเข้าใจทางค่ายเพลง Spicy Disc ของเกรซว่าเขาต้องออกมาแก้ปัญหาณตรงนั้นเลย เพราะว่ามีเรื่องของคนแต่งของอะไรที่มันโดนผลกระทบกันไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหลังจากนี้นะคะยังจะยึดแนวทางเดิมไหมที่เอาเรื่องโรคอะไรอย่างนี้มาทำเป็นเพลง
ก็คงต้องหยุดแล้ว พูดตามตรงว่าก็ในส่วนของโรคก็คงต้องหยุดแล้ว ก็เอาเพลงอะไรที่มันเป็นตัวเราเองมาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะนำเสนอในแง่มุมอื่น แต่ว่าสนุกแน่นอนตอนนี้กำลังทำเพลงใหม่อยู่ค่ะ เพลงนี้ก็ไปหาฟังกันได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีขั้นตอนของการโปรโมทอะไรแล้ว เพราะว่ามันเจอในเรื่องของดราม่าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท้อไหมคะเอาจริงเพราะว่าเป็นเพลงหนึ่งที่ดูเกรซตั้งใจมากๆเลยแล้วมันดันมาเจอเหตุการณ์นี้ขึ้น
พร้อมไหม
ก็ตั้งใจนะ ก็ท้อไหมถามว่าท้อไหมก็ท้อแหละ แต่ว่าก็ลิงก็ถือไปก่อนแล้วกัน ฉันก็ยังไม่ถือ
เออ
เพราะว่าฉันก็จะต้องสู้ต่อออกมาต่อคือเราไม่ได้ซีเรียสหรอกค่ะว่ามันอะไรเพลงทำเพลงออกมานานาจิตตังเราถือว่าเราทำเพลงเนี่ยทำเป็นคอนเทนต์อีกหนึ่งอย่างหนึ่งเป็นสิ่งที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งโอเคมันมีคนที่ชอบ แล้วมันมีคนที่ไม่ชอบ ดังนั้นก็นานาจิตตังเราก็ทำความเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะเราอยู่ตรงนี้เราอยู่มานานแล้วด้วย เราเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเงี้ยแค่ไม่อยากให้ใครที่รู้สึกไม่ดียังคงรู้สึกอยู่อะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ก็ถือโอกาสเป็นโอกาสที่ดีมากเลยที่ได้ออกมาพูดแล้วก็ raise awareness เรื่องของ ไบโพล่าจริงๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยืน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 สวย